ได้มา 60 กว่างานที่แบบว่า น่าจะลงมาดู
ต่อหรือว่าบอกต่อได้นะครับ อาจจะเล่าเรื่องสุภาพวิถีก่อนเลย ตรงนี้นะครับ สำหรับแต่ลืมรากฐานของตัวเอง ก็เลยมีแนวคิดว่าเอาต้องกลับมาบ้าน มาละส่งผ่าน แล้วก็ นำความรู้นี้มาสร้างสรรค์ไม้เงาะเนี่ยก็ตกใจไปเลยเฮ้ยนี่เงาะเพิ่งได้เห็นเป็นต้นแบบนี้เองขึ้นกินกันใหญ่เลยไอ้เราก็งงๆของธนู มันยังไงหมายถึงว่าคนเราส่วนใหญ่อยากจะไปข้างหน้าได้มันต้องทำอะไรเหมือนธนูแบบนี้ คุณอยากไปไกลใช่ไหม คุณต้องไปข้างหลังเยอะๆถ้าคุณไปหลังเยอะ ธนูก็จะไปไกล แสดงว่าองค์ความรู้ที่เราเก็บไว้เยอะมากเท่าไหร่สุดยอดมากๆเลยแรกๆผมก็มานะทำไร่ด้วยความ ซ่าบทวิจัยคือชอบซ่าพร้อมกับคนอื่นด้วย ผมก็ทำอีก3 ปีเลยอีกปีก็ทำดู รีบทำก่อนแรกๆฟื้นฟูเรื่องอุปกรณ์มันฟื้นฟูวิธีคิด ทุกอย่างเหมือนกันและช่วงนั้นเราก็ฟื้นฟูวิถีของเราอะนะครับ เฮ้ยแม่ เฮ้ยขนมจีนเราทำ40 ปีแล้วผมจำได้ แล้วก็แม่ เรามาทดลองจนเรียกคนทั้งหมู่บ้านมากินวันนี้ทำให้มันมาเรียน ที่เราเยอะมากวันนั้น ไม่รู้ยังไงนักศึกษาจากนิวยอร์กเลยนะเด็กมัธยม20 คนติดต่อมาว่าอยากจะมาทำขนมจีนฝรั่งก็มานะครับ เด็กๆนี่น่ารักแบบไม่รู้อยากพูดอยากทำอะนะครับ มันก็เป็นการผมว่า ในการแรกฟื้นฟู5 ปีที่2ก็เป็นสร้างสรรค์5 ปีหลังก็เรื่องธรรมะที่คิดไว้เฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นลำดับสร้างสรรค์งานเพื่อ ให้ชาวบ้านรู้ว่าตัวเองอยู่ในป่าทุกวันให้รู้ว่าสวยให้เป็นชาวบ้านมาร่วมมือเยอะมากนะครับตรงนี้ อันนี้กลายเป็นว่า คนมาช่วยเยอะมากเนี่ย กองยาวเนี่ยนางรำเนี่ยคือ ชาวบ้านมาพร้อมกันเลย ฝรั่งเห็นตกใจเกิดอะไรขึ้นมันไม่เป็นธรรมดานะ นี่มันเป็นเขาก็มาชาวบ้านก็มาลำศิลปินก็มาวาดรูปกันหรือว่า เอาความร่วมมือของทั้งจังหวัดของศิลปินเนี่ยมีภาคเหนือภาคใต้ทั้งระดับชาติลงมาหมดเลยได้เลย จากข้างบนนะครับเราอยู่ในช่วงขั้นแบบเริ่มต้น ในการที่จะการสร้างงานศิลปะก่อนงาน
เดี๋ยวต้าให้เสร็จก่อน
มีแบบ อันนี้ เราก็เห็นว่าไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นเราแบบไปซื้อเครื่องจักสานที่เห็นว่าขึ้นไปสานหน้าน้ำมันเป็นแค่เราเลือกธนาคารมันก็ เราไม่ใช่ธนาคารเราเป็นอะไรนะไปเป็นอาจารย์มหาลัยอยู่2-3 คนหรือเราไปทำวิจัยเราก็
อาจารย์สอนที่ไหน
ไปสอนที่มอ ที่
อ๋อสงขลา
ชุมชนที่ภูเก็ตแล้วไปสอนราชภัฏภูเก็ตผมก็จะบรรจุตกใจเฮ้ย กูใช่หรือเปล่าเนี่ยเรามาถามแฟนก็เป็นเฮ้ยมันต้องเลือกสักอย่าง
ใช่
ต้องเลือกอย่างแต่สุดท้ายมาอยู่ที่สอนมากกว่าเป็น สอนมากกว่าเป็นอาจารย์คนมาตะลุมกันเลย ผมแก่ถาวร
เกี่ยวไหม
เกี่ยวเนี่ยเกี่ยวไหมเกี่ยวไหมคะ
ผมว่าคือสุดท้ายผมมาถึงเส้นชัยแล้ว ไอ้สุดท้ายคนจะผมขาวใช่ไหมแต่ถ้าผม ตอนนี้28ปีผมขาวแล้ว ผมเลยเฮ้ย
นะครับแล้วก็เจอปัญหาโควิดก็ออกมา เกษียณมา2 ปีแล้วครับ ก็เลยมาช่วยดร.พิทักษ์พงษ์ชัยพจน์ซึ่งเป็นนายกสมาคมด้วยการท่องเที่ยวจังหวัดตรังนะครับในส่วนของ การ ทำงานตอนนี้ในกลุ่มของสมาคมเองก็มองเห็นว่า นอกจากเราจะรวมกลุ่มการขับเคลื่อนกลุ่มนะครับ ของ การท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อก่อนเรามีหลากหลายมาก
ต้องอยู่เดือนหนึ่งกว่าจะ เราทำมา40 ปีเราหายไป40 ปีกลับมา ต้องทดลองใหม่ว่าเอ้ย
มาเลยพี่โก
ลองดู มาเลยครับมาเร็วมาเร็วมาช่วยหน่อย มาเร็วมาเร็วข้ามไฟ
อ๋อเขาไม่ให้ข้ามไฟอ๋อเขาเป็นวิธีของเขา
มันจะมีคนกวนคน
เรื่องการสุมไฟไม่ต้องค่ะเดี๋ยวหนูเองค่ะ
ข้ามไฟคืออะไรข้ามไฟนี่เพราะว่าไฟด้านนี้มัน
ต้องขนาดว่ามือต้องเที่ยงตรงตลอดใช่ไหมไม่งั้นมันเส้นมันออกมาโตอ่ะ
ใช่มันเส้นมัน
มันจะง่ายกว่า
แบบนี้ใช่ไหมล่ะ
มันจะเบากว่า
กุ้งโชว์กุ้ง
ในถ่ายรูปไปหน่อย
โอ้โหเส้นสวยมากเลยกุ้ง
ขนมได้ด้วย
ใช่มันมีอาจารย์เรื่องที่คนที่ว่าไปอยู่ไปดังต่างประเทศอะ ไปสาธิตการกินกับ นี่รุ่นแม่ตอนนั้นอายุแกซื้อตอนนั้นอายุ15
ไม่ต้องสามน้ำ
ก็ล้าง3 ครั้งก็จะกินได้ประมาณ2 วันได้เพราะว่าถ้าเราล้างน้ำเดียวเนี่ยพอจริงๆแล้วสมัยก่อนก็จะแบบนี้ค่ะก็จะจับแบบนี้ คือจริงๆแล้วก็จะจับแบบนี้
ใช่ ยาว
ให้ยาว
นี่คือแบบโบราณนี่แบบโบราณ ทำไมก็มันจะรู้ให้มือ แต่ว่าคือต้อง ตรงๆแบบนี้แล้วก็หักทีหลังหักก่อนตรงๆก่อน ก่อนเอาก่อนถึงจะหักไกล เจ็บเลย
เจ็บเลย
ปกติ
กันด้วยนะใช่กันด้วย
ไม่คนใต้หรือเปล่า
ถ้าเจแป้งไม่ดีเส้นจะขาด แต่ว่าการต้มตอนต้มเลยก็ต้อง อย่าให้มันหลงทราบกันได้ป่ะหลงทราบ ทีนี้เหมาะกับ ประถม มัน เวลาเด็กมากันเป็นร้อยๆมีแป้งไงขนมจีนที่ไม่เป็นเส้น ก็เลยต้องจีแป้งเขาอยากจีแป้งไอ้มัน เราก็ได้ แบบ
ได้แต่เดินไม่ได้
เหมือนง่ายอ่ะ
นี่แบบต่ำสุดแล้วนะปกติมันจะมีแบบ
ไม่ได้
เท่าที่หนูทำได้เขาจะ
ได้พี่ไม่ได้เลย
ป้าบอกไปที่ดินเปียกแห้งๆกับป้า
ปล่อย โดนไหม โดนมือ อันนี้คือการต้องหักข้อมือก่อน
อ๋อ
เสียเขาเอง ปล่อย อ๋อ เดี๋ยวไอ้ป้าจ๋าไปก่อน ปล่อย โอ้ยตัวหูมือนี้ เอากินไหมลองดูไหม
เอาลองดูยิงเอง
ทำท่าหน่อยทำท่าหน่อยจะปล่อย หักข้อมือก่อน อ๋อแรงหักไม่
ต้อง
หักให้ติดหัก
โอเค โอเค
เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะครับ
เป็นบาลานซ์ อันนี้เราทำแบบว่า